เมื่อยังไม่เลิกอายุ ไม่ยังทำการเลิกอายุหรือเลิกอายุไม่ได้ มันก็มีตัวกูตัวกูตัวกูร้าอยู่นั่นตลอดเวลา พอเลิกอายุจะได้ตัวกูก็ไม่มีหายหน้าไปหมดไม่ไม่อาจจะเกิดขึ้นมา ไม่อาจจะเกิดขึ้นมาเป็นความรู้สึกว่าตัวกูหรือของกู นี่มันต่างกันลิบ ชีวิตด้านหนึ่งเต็มไปด้วยตัวกูเต็มไปด้วยของกู ยุ่งเหลือที่จะ สางเหลือที่จะแก้ ในชีวิตด้านนี้ไม่มีตัวกูไม่มีของกูไม่มีอะไรยุ่ง นี่ก็ ดูมันต่างกันกี่มากน้อย เมื่อไม่เลิกอายุยังมีอายุมันก็มีผู้ผู้นั่นผู้นี่ผู้ได้ผู้เสียผู้แพ้ผู้ชนะผู้ขาดทุนผู้กำไรมีผู้ผู้ผู้ พอเลิก อายุเสียก็ไม่มีผู้อะไรเหลือสักตัวเดียวเลยไม่มีผู้อะไรเหลือ มันต่างกันกี่มากน้อย เดี๋ยวนี้มันมีแต่ผู้ผู้หญิงผู้ชาย ผู้ นายจ้างผู้ลูกจ้างผู้เป็นผู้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 ไปหมดยุ่งไปหมด เลิกผู้ผู้นี้เสียก็ไม่มีอะไรยุ่ง ไม่ฉะนั้นมันมีความเป็นผู้หญิงความเป็นผู้ชาย แล้วมันก็มีความผูกพันออกไปถึงว่ามันจะต้องเป็นลูกเขยจะเป็นลูกสะใภ้ เนี่ยมันจะเป็นพ่อตาเป็นแม่ยายเป็นอะไรกันยุ่งไปหมดมันเกี่ยวพันกันเรียกว่า ยุ่งเหลือประมาณยุ่งกว่าอะไรจะยุ่งเท่า เดี๋ยวนี้มีเป็น พ่อเป็นแม่แล้วไม่นำยังลงต่อไปถึงลูกถึงหลานถึงเหลนถึงอะไรนู่นมันผูกพันไปถึง มีความรับผิดชอบกันถึงขนาดนั้น ที่ฐานะต่างๆก็เลิกเลิกฐานะต่างๆเป็นเศรษฐีหรือเป็นขอทานเป็นคนมั่งมีหรือเป็นคนยากจน เป็นลูกจ้างหรือเป็นนายจ้างนี่เลิกกันเลิกกัน คนที่เป็นลูกจ้างอ่ะสนุกไหมลองคิดดู ถึงเป็นนายจ้างก็มันไม่ใช่สนุกนักเพราะมันต้องต่อสู้กับลูกจ้าง ถ้ามันมีความเป็นนายจ้างหรือเป็นลูกจ้างแก่กันและกันแล้วมันจะมีการต่อสู้กันตลอดเวลา มันจะฟัดเหวี่ยงกันตลอดเวลา มันคอยจ้องที่จะเอาเปรียบกันตลอดเวลานี่เป็นธรรมดาของลูกจ้างและนายจ้าง ถ้าเลิกเสีย จะสบายจะกี่มากน้อย เมื่ออาตมาจะต้องแสดงธรรมะ แก่พวกลูกจ้างที่มาขอรับธรรมะ อาตมาบอกอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ คุณเลิกสิเลิกเป็นลูกจ้างเลยสิ ค่าจ้างนั่นเป็นค่าใช้สอยเขาให้เรามาใช้สอยเพื่อทำประโยชน์เพื่อทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ เพื่อทำโลกนี้ให้มีสันติภาพเพื่อมีทำโลกนี้ให้งดงาม เงินที่เขาให้มาอย่าถือเป็นค่าจ้าง ถือเป็นค่าใช้สอย เราก็ปฏิบัติหน้าที่ดีที่สุด ให้สมกับที่เขาให้ค่าใช้สอยมาเยอะๆฉันไม่เป็นลูกจ้าง ฉันเป็นเพื่อนสร้างโลกกับนายจ้าง หรือว่าฉันเป็นสหกรณ์กับนายจ้างช่วยกันสร้างโลก เลิกความเป็นลูกจ้างเสียฝ่ายนี้ ฝ่ายนายจ้างเขาจะไม่ยอมตามใจช่างหัวนายจ้างถ้านายจ้างเขาไม่ยอม แต่เราจะไม่เป็นลูกจ้างไม่เป็นลูกจ้างข้าราชการไม่เป็นลูกจ้างบริษัทไม่เป็นลูกจ้างอะไรหมดนะ เราจะเป็นผู้ทำโลกนี้งดงาม สร้างโลกให้มีสันติภาพ เงินเงินที่เขาให้มาเป็นค่าใช้สอยเพื่อสร้างโลกนี้มีสันติภาพ นี่เลิกตัวกูซะได้มันมีประโยชน์อย่างนี้นะ สามารถจะเปลื้องตัวเองออกมาเสียจากความเป็นลูกจ้าง แล้วก็มาเป็นอะไร เป็นเพื่อนสร้างโลกกับนายจ้าง เป็นคู่สหกรณ์ช่วยกันสร้างโลกนี้ให้มีสันติภาพ เลิกตัวกูเสียมันก็ไม่มีความรู้สึกว่าได้เปรียบหรือเสียเปรียบมันไม่ต้องระแวงมันไม่ต้องวิตกกังวลเป็นห่วงว่าจะเสียเปรียบ แล้วมันก็ไม่ละโมบโลภลาภที่คิดว่ากูจะได้เปรียบกูจะเอาเปรียบมันไม่มี ไม่มีทั้งเรื่องเสียเปรียบไม่มีทั้งเรื่องได้เปรียบ นี่ก็จะไม่เป็น ผู้มีเกียรติหรือผู้เสียเกียรติ หรือว่าเป็นผู้แบกเกียรติ เสียเกียรติก็ไม่ไหวได้เกียรติก็ยุ่ง ได้เกียรติแล้วมาแบกไว้ มันก็มีลักษณะ กิ้งกาได้ ทอง กิ้งกาได้ทอง นิทานอุปมาเรื่องนี้ไม่ต้องเล่า กิ้งกาได้ทองก็เต้นเร่าๆเพราะมันมีตัวกูเพราะมันมี ความยึดถือเป็นของกู แม้ว่ามันไม่มันไม่ไม่ต้องการสิ่งนั้นมันก็ยังยุ่งนะ ไก่ได้พลอยมันไม่ต้องการ แต่ก็ยังมีปัญหา มันไม่ต้องได้ไม่ต้องได้ไม่ต้องได้ ไม่ต้องทำตัวเป็นใน ยกหูชูหางมันกิ้งก่าได้ทอง แล้วก็ไม่ยุ่งกับอะไรไม่ยุ่งกับอะไร ไม่ต้องเสียเวลาไปได้เหมือนกับไก่ที่มันได้พลอย ไม่หลงเกียรติไม่หลงเกียรติไม่แบกเกียรติ ไม่บ้าเกียรติไม่เมาเกียรติไม่หลงเกียรติ ไม่หลงความร่ำรวยไม่หลงความสวยงามไม่หลงความมีเกียรติ แต่ละใครไม่ชอบไม่มีใครชอบอยากจะมีสวยมีรวยมีเกียรติทั้งนั้นแทรกเข้ามาทีเดียวที่จะมีเกียรติชิงเอาหน้าเลยนี่ เพราะบ้าเกียรติและหลงเกียรติเนี่ยคิดดูดีๆมันมีปัญหา มากมายถึงอย่างนี้ นี่ที่ว่ามันบ้าเนี่ยมันบ้า ไม่มีขอบเขต มันบ้าสวรรค์สวรรค์ในความล่ำลือ คนพูดมันก็ไม่เคยไปมาตัวเจ้าตัวนั้นก็ไม่เคยเห็นมาแต่มันก็บ้าบ้าสวรรค์ไม่ว่าทั้งที่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน อยากจะละอัตตา ก็จงพยายามศึกษาให้ละเอียดจนเกลียดน้ำหน้ามันให้ถึงที่สุด เกลียดอัตตากลัวอัตตา หลีกเลี่ยงอัตตา ที่เป็นเพียงมายาที่เป็นเพียงความโง่สร้างขึ้นมาไม่ ไม่มีตัวตัวตนจริงแต่ว่าครอบงำจิตใจจริง ทำจิตใจให้เป็นทุกข์จริงมันจริงในส่วนนี้มันไม่ใช่ตัวจริง แต่มันจริงในส่วนที่มันกัดเจ้าของ ไอ้ของปลอมนี่เกิดขึ้นมาที่ใครก็กัดเจ้าของ ชีวิตนี่ก็กัดเจ้าของเพราะมีความยึดมั่นถือมั่นว่าอัตตาตัวตนอัตตนิยาของตน มีได้ทั้งฝ่ายบวกและฝ่ายลบ ฝ่ายบวกก็